สงกรานต์ปีนี้ถ้าได้สาดข้อความแทนน้ำจะสาดข้อความอะไร
ครับ สาดข้อความเลยเหรอครับก็ อ่าคิดว่าถ้าสาดอะไรก็คงเป็นการสาด สิ่งที่เนี่ยแหละอยู่ในใจผมอยากที่อยากพูดคุยกับแฟนๆทางโซเชียลแล้วกันเพราะว่า อ่าเขาเรียกว่าเราก็มีโอกาสที่จะได้ยังตอนเนี้ยเท่าที่รู้เนี่ยยังไม่ได้มีโอกาสได้เจอกันบ่อยๆเพราะฉะนั้นเนี่ยทางเดียวที่จะหายคิดถึงกันได้ก็คือการคุยกันทางทางโซเชียลอะไรเงี้ยครับก็รู้สึกว่า ถ้าช่วงสงกรานต์มีเวลาหยุดสักวันสองวันเนี่ยก็จะนั่งคุยกับแฟนๆแล้วก็สาดความรู้สึกดีสาดพลังบวกให้กันและกันนะครับก็ทำให้ใจเย็นขึ้นด้วยอะไรดับร้อนแทนช่วงแทนการออกไปเล่นน้ำแล้วกันเพราะเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบเล่นน้ำสงกรานต์อะไรเงี้ย ก็สงกรานต์นะครับเป็นช่วงที่ประเทศไทยร้อนที่สุดของปีนะครับแต่ก็อยากให้ ร้อนกายแล้วก็อยากให้ทำใจให้เย็นจะได้ balance กันนะครับอืมครับก็ ทำใจให้เย็นก็คือ อ่า <laughs> อยู่กับสิ่งที่เราชอบอยู่กับสิ่งที่เรารักนะครับแล้วก็ ถ้าเราโมโหถ้าเราโกรธเนี่ยก็ นับหนึ่งถึง <laughs> ถึงสิบถึงร้อยครับผม
สงกรานต์ปีนี้ ฝากข้อความอะไรเหรอ ผมว่าความรู้สึกร้อนอยู่แค่ความคิดเอาจริงๆถ้าเราคิดว่ามันไม่ร้อนอะออกไปมันก็ไม่ร้อนผมขอให้ออกไปข้างนอกสงกรานต์อะ เราไม่ร้อนไม่จำเป็นต้องไปอยู่ที่บ้านก็ได้คือเราต้องใช้ชีวิตไงแต่ออกไปขอให้แบบว่าถ้าเราสนุกสุด หรือว่าเราเต็มแม็กกับชีวิตอะเราก็จะมีความสุขกับมันครับ <laughs> แน่นอนแค่นี้ครับ อวยพรนะครับ ผมว่าขอให้ มีความสุขกับทุกวันที่ที่แบบว่าใช้ชีวิตดีกว่าเนาะเออมีความสุขกับทุกอย่างแบบรู้สึกว่าพอใจกับสิ่งที่ตัวเองเป็นแล้วก็อยากพร้อมที่จะแบบว่าใช้ชีวิตไปดีกว่าผมว่าสำคัญ ครับ
ถ้าไม่สาดน้ำจะสาดข้อความอะไรหรอ ก็ สาดข้อความว่าคิดถึงทุกคนนะครับ ปกติสงกรานต์เราก็อาจจะได้เห็นหน้ากันบ้างตอนแบบว่าตอนกลางคืนแบบว่าเที่ยวเที่ยวสาดน้ำอะไรเงี้ยครับ ก็ไม่ได้เที่ยวนานแล้วก็เป็นความคิดถึงแล้วกันนะครับ ส่งไปนะครับให้กับทุกคนนะครับ แล้วก็ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆดูแลตัวเองกันด้วยนะครับ ช่วงนี้ครับ อวยพรนะครับสงกรานต์นะครับ ก็ขอให้ทุกคนนะครับมีความสุขนะครับขึ้นเรื่อยๆนะครับในทุกๆปีนะครับ แล้วก็ใครเดินทางกลับบ้านนะครับไปหาครอบครัวนะครับ ก็ให้เดินทางปลอดภัยนะครับ แฮปปี้สงกรานต์ครับ
ครับสงกรานต์นี้นะครับสาดน้ำไม่ได้เราสาดอย่างอื่นกันก็ได้ครับ สาดอะไรดีอะสาดอะไรสาดเป็นคำพูดแล้วกันความเป็นห่วงการดูแลสุขภาพอะไรช่วงเนี้ยไม่หน้าร้อนอะผมว่าร่างกายเราค่อนข้างที่จะอ่อนแอนะเพราะว่าอากาศมันร้อนไหนจะแบบอาหารที่มันร้อนมันจะทำให้ท้องเสียได้ง่ายอะไรอย่างเงี้ยก็ดูแลสุขภาพกันเยอะๆนะครับเพราะว่าหน้าร้อนเนี้ย ผมว่าด้วยสถานการณ์ตอนนี้เนี่ยเราต้องระวังตัวเองมากเป็นพิเศษเลยด้วย ก็ดูแลรักษาสุขภาพตัวเองดีๆ สาดน้ำสาดได้ แต่ตัว เอ ที เค ก่อน ได้ไหม อืม ครับสงกรานต์นี้ก็ดูแลรักษาสุขภาพตัวเองดีๆนะครับ เดินทางปลอดภัยครับ ดื่มไม่ขับ แต่ถ้าดื่มซังๆขับได้สบายมากเลยครับ